ทุกอย่างของฉันในตอนนี้ลมหายใจที่มีฉันก็ให้เธอไปหมดแล้วถ้าเธอยังไม่เลิกงอนดูแล้วเธอก็คงไม่แคล้วต้องโดนสักที
พี่แจ็คสวัสดีครับพี่
เอ้ยสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ อยู่พี่มาน้อง
แจ็คสวัสดีครับได้ครับพี่
ก่อนที่เราจะจากกันมันอยู่พี่ครั้งสุดท้าย
ได้ครับไอเจไปหาตี้เลยครบละเจครบแล้วเพื่อน
เอ้ยเอ้ยเอาได้นะเฮีย
ได้ครับพี่ได้ครับ
มังเงอะอะ
เธอคือทุกอย่างของฉันในตอนนี้
ขึ้นมา
อุ้ยใส่แล้วได้เหรอ skin อะใช่ปะอุ้ยเขาใส่ skin ได้เหรอ
บอกเนี่ย
อืม อืม ฮึบชึบ โปร ตายเฮ้ยเฮ้ย ฮึบ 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 โดนฮึบ โดนเฮ้ย เฮ้ย
ไอโปเล่นไปนะเดี๋ยวกูรอชุบไปแจ็คเอง
ไอ้ตีไม่ขี้เลยเว้ย
เฮ้ยขี่เอ้ยอ๋อไปไม่ขี่เลยวะ
มันปรับเปอร์เซ็นต์
ปรับแล้วปะวะ
หรือบั๊กปะพี่
ปรับแล้วปะวะ
ไปตีไม่ขี้เลยวะพี่
โดเนทให้500 บาท
ไม่ก๊อปไม่เบสไม่ภูเข้าแล้วเหรอวะ
หายงอนก็ได้
ทำไมตีไม่
เฮ้ยไม่ภูเข้าแล้วเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ไอของอัปเดตมาเหรอหรือว่าไงวะเนี่ย มันไม่ขี้เลยวะ
ขี้เลยวะ
ขี้มันน้อยจังวะ
จริงพี่ไม่ขี้จริง
ต้องมีดป่ะต้องมีด
ปรับคีเปล่าวะ
เฮ้ยต้องนั้น K9 K9
หัวเป็น
ต้อง M9 M9 M9
ตายเลยเนี่ย
ดูตีไม่ขี้ต้องตีเลื่อนหมด
โอ้โห
ต้องตีให้เลื่อนหมดเหรอ
ดูดิไม่ขี้อ่ะดูดิ
เฮ้ยขอให้โชคดีใครขี้ขอให้โชคดีขอให้โชคดี
ไอ้คิดแล้วโบโล
ขี้แล้วหนึ่งขี้แล้วหนึ่ง
สวยสวยสวยพี่
นี่สองสองสอง เฮ้ยขี้ไม่หลอกลวงนะนี่ขี้ไม่หลอกลวงนะ ปาด โปโลต้องใช้ท่ายากท่ายากท่ายากโปโลท่ายากโปโลท่ายาก
ท่ายากเหรอพี่
ใช่ต้องใช้ท่าปาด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  ท่าปาดท่าปาด ท่าบูทเอบูทอะไรเงี้ย เฮ้ยผมไม่
พี่ถ้าเรายัด2-1ได้อยู่นะพี่
เดี๋ยว
ถ้าเรายัด2-1เลือดเขาบดนะ ตีพี่ตีสวยพี่ตีตีพี่ตีสวยพี่ตี
ใจเย็นพี่ใจ
สวยพี่ตีตีพี่ตีสวย
มา มา มา
สวย
อย่า เอีย อืม อืม อืม
ฮะ สวยแล้วอ่ะ ตอนแรกสวยตอนนี้สวย ปูโตปูโตปูโตเพื่อนปูโตยังอยู่ปะ มาค้ำหน่อยเพื่อนมาค้ำหน่อย สวยสวยพี่สวยสวยสวย
มาดิ ปูโลปูโล ลืมดู อันนั้นตัวเองครับลืมดู เฮล ลืมดูเฮลตัวเอง
โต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 มานี่มีเพื่อน
ก็เธอได้ไหม
เกิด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 ไหมอ่ะเกิด
เพื่อนกัน นี่ไงโดนแล้ว สวย
อุ้ยสวย เฮ้ยเรายัด1-3แป๊บเดียวตายนะจริงๆนะ พี่ ขอประกาศว่าเปอร์เซ็นต์ที่กลับมาแล้ว
มาดิมาดิ
ที่กลับมาแล้วขอประกาศแล้ว
มาดิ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  โอเค
เล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวช่วย เปิด
อืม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 
เจออะไรพี่ อยากเล่นเลยพี่ เจ็บตัว
เฮ้ยสไลด์ไปรับเลยเหรอ ได้ไง สไลด์หน้าไปโดนเลย โอเคชนะ
แอดมินก็ไม่แอดมิน
ฮะ กระเป๋าเต็มกระเป๋าเต็ม
เฮ้ยของผมก็เต็มของผม30,000ไอ้โปกระเป๋าเต็มไหม
ของพี่80,000เนาะ
เอ้ยเขาบอกว่าอัปเดตกระเป๋ามาแล้ว
น้ำหนักเกินมาหมื่นกว่า
อ๋อ
ไอ้โปเก็บเด็กไอ้เก็บ
พี่แจ็คพี่แจ็คพี่แจ็คเก็บเลยพี่
ครับผม ไหนระบบแก๊งอะไหนอะระบบแก๊งอยู่ไหนอะนาย
เดินในห้องอัปเดตเต็มเลยครับพี่
ใช่เหรอ
ไม่พูก็มาแล้วครับแล้วก็เลเวลของพวก อาวุธ
ใช่เหรอ
ใช่
ว่า เขาปรับเปอร์เซ็นต์คีย์ออกเลยเอาไปทำอาวุธละ
คุณแจ็คสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ น้ำหนักดูน้ำหนักละหน่วยสิบร้อยพันหมื่นหน่วยสิบร้อยพันหมื่น เกินไม่เยอะเท่าไหร่นะผมว่าได้อยู่ครับเกินได้อยู่